ไปดูผลการแข่งขันของกีฬาเทควันโดกันบ้างนะคะสำหรับการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลกที่นักกีฬาไทยของเราพลาดท่าแพ้ให้กับนักกีฬาจากคาซัคสถานค่ะ ในการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลกรายการอูซี 2025 World Taekwondo Championship ที่อูซีสหรัฐ สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ โดยรายการนี้มีชิงชัยกัน 16 รุ่น มีคะแนนสะสม 140 คะแนนให้กับแชมป์ ซึ่งในปีนี้มีนักกีฬาทั่วโลกลงแข่งขันเกือบ 1,000 คนจาก 180 ประเทศ ทำการแข่งขันกันที่อูซีทีฮู International Expo Center วันที่ 2 ทีมเทควันโดไทยของเราลงแข่ง 2 คนด้วยกัน เริ่มที่กีตาร์กมลชนกศรีเคนในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง ดีกรีรองแชมป์โลกรุ่น 46 กิโลกรัม เมื่อครั้งที่แล้วขยับรุ่นขึ้นมาแทนเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะคะ ในรอบแรกรอบ 64 คนได้บายเข้าสู่รอบ 32 ไปพบกับเหงียนที่คิมเตรืองจอมเก๋าจากเวียดนาม คู่นี้แข่งได้เพียง 47 วินาทีค่ะ กีตาร์ถีบนักกีฬาเวียดนามล้ม ไหล่กระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บแข่งต่อไม่ได้ ทำให้กีตาร์ชนะเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับโอเล็กซานดรา ดันซิน่าจากอิสราเอล ก่อนเอาชนะไป 2-1 ยก 15-9 2-7 และ 7-0 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ หรือรอบชิงเหรียญทองแดง ไปพบกับโนดิลา อักเมโดวา จอมเตะดีกรีเหรียญทองแดง กีฬามหาวิทยาลัยโลกจากคาซัคสถาน ที่ผลการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ เริ่มยกแรกโค้ชชัดชัยเชกำชับให้ระวังจังหวะถีบและให้เตะตัวนะคะ ซึ่งกีตาร์ก็ทำได้ดีตั้งแต่ต้นยก แต่ก็โดนตัดกำเจิมในจังหวะล้ม คะแนนนำ 2-1 แต่ว่าก่อนหมดยกแรกค่ะ ไม่กี่วินาทีมาพลาดโดนเตะเสีย 2 แต้ม ทำให้ยกนี้แพ้ไป 2-3 จากนั้นในยกที่ 2 กีตาร์แพ้ยกนี้ไม่ได้นะคะ พยายามใช้ขาหน้าเปิดเกม แต่กลางยกถูกเตะเสีย 2 แต้มนะคะ และช่วง 35 วินาที กีตาร์และคาซัคสถานค่ะ ขอดูวิดีโอ replay จังหวะเตะหัว กรรมการให้คะแนนทั้งคู่ กีตาร์คะแนนตาม 3-5 ซึ่งอีก 5 วิถัดมา กีตาร์ได้กำเจิมคะแนนค่ะ ตาม 4-5 และเตะเข้าเต็มหัว ขอดูวิดีโออีกครั้ง แต่กรรมการดูผิดจังหวะนะคะ ไม่ให้ผล ทำให้กีตาร์แพ้ไป 4-5 ตกรอบพลาดเหรียญไปอย่างน่าเสียดาย ด้านรุ่น 63 กิโลกรัมชายค่ะ บอลณภัทร ศรีติมงคล เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรก ประเดิมลงแข่ง 128 คน เอาชนะบัสซาม มูฮัมหมัดไลฮานจากอินโดนีเซีย 2-1 ยก 5-3 0-3 และ 4-0 เข้ารอบ 32 คน ไปพบกับมามูด อัลตาลิเล่จากจอร์แดน และแพ้ 0-2 นะคะ 2-8 และ 3-4 ค่ะ ตกรอบหยุดเส้นทางไว้ที่รอบ 64 คน สรุปผลงานทีมเทควันโดไทยค่ะผ่านไป 2 วัน 3 คนยังไม่มีเหรียญในรายการชิงแชมป์โลก โดยวันพรุ่งนี้จะมีแข่ง 1 คนในรุ่น 54 กิโลกรัมชาย เป็นคิวของวศิวกรใจชูที่มาแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกนะคะ จะพบกับคูไดเบอร์ดิเยฟจากอุซเบกิสถานในรอบ 64 คน หลังจากที่กีตาร์กมลชนกพลาดตกรอบก่อนรองชนะเลิศเจ้าตัวก็เสียใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าตนเองรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบตัดเชือกได้ ทางด้านโค้ชชิดวิชิตสิทธิกันให้สัมภาษณ์นะคะว่ารู้สึกเสียดายจังหวะที่ผู้ตัดสินดูวิดีโอผิดจังหวะ ถ้าหากว่าได้ 3 แต้มนะคะกีตาร์ก็จะได้ลุ้นต่อและมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองแดงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าตัวก็ยอมรับคำตัดสิน พร้อมบอกว่ารุ่นนี้นักกีฬาตัวเต็งหลายคนก็พลาดเหรียญส่วนหนึ่งมาจากเกาะที่คะแนนขึ้นง่าย ในส่วนของกีตาร์เองก็จะกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องที่ยังมีให้เห็นอีกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชวิชิตกันค่ะ
ก็วันนี้น้องก็พยายามเต็มที่ครับก็มาชนะไป 2 คู่ครับ แล้วก็มาพลาดในคู่ที่ 3 ตอนชิงเหรียญทองแดงครับผมก็มีจังหวะที่เรา challenge ถ้าจังหวะนั้น กรรมการให้คะแนนก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นต่อครับผมก็ดูก็ อาจจะมีเกรงบ้างเล็กน้อยครับ แต่ก็ถือว่าพยายามเต็มที่ครับ เพราะว่าน้องก็เพิ่งหายจากบาดเจ็บด้วย แล้วก็ มาใกล้แข่งขัน แล้วก็พยายาม ได้ดีครับผม ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างเสียใจ เพราะว่าก็คาดหวังครับ แล้วก็เราก็ซ้อมกันมาหนักครับผม แล้วก็ น้องก็อยากจะทำผลงานในแมตช์นี้ให้ดีที่สุดครับผม ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องพัฒนามากขึ้นครับ ทั้งเรื่องประสบการณ์ด้วย แล้วก็สภาพจิตใจ เพราะว่าถ้าถือว่าเปรียบเทียบกับเทนนิสก็น้องก็ขึ้นมาได้เร็วครับ แต่ก็ ยัง ผ่านการแข่งขันระดับนานาชาติยังไม่ได้เทียบเท่ากับเทนนิส มากขนาดนั้นครับผมก็ด้วยกติกาแล้วก็เปลี่ยนเกาะใหม่เป็นเกาะ K2 ก็ หลาย ๆ ประเทศก็มีพัฒนาการ ที่ดีขึ้นครับผมก็ในแรงสูง ๆ ก็มีหล่นไปแทบจะทุกคนครับผมก็ได้ซ้อมมาประมาณ 2-3 เดือนครับก่อนมาที่แข่งขันในครั้งนี้ครับก็คะแนนจะได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับตัว แต่ก็ถ้าเป็น head guard ก็จะค่อนข้างยากจะต้อง challenge แล้วก็ให้กรรมการดูอีกทีหนึ่งครับผมก็พยายามเต็มที่ครับก็หวังว่าจะ มีเหรียญกลับไปให้คนไทยครับผม
นี่เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญนะครับ ขยับรุ่นจาก 46 กิโลกรัมมาเล่นในรุ่น 49 กิโลกรัม ถือว่ามาเป็นตัวแทนของน้องเทนนิสนะครับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ การปรับเปลี่ยนรุ่นน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยมันก็ส่งผลเหมือนกันครับเพราะเจอกับคู่แข่งที่รูปร่างสูงใหญ่ทำน้ำหนักขึ้นมานะครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่จะเป็นความหวังของไทยนะครับในมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ขึ้นทั้งซีเกมเอเชียนเกมรวมถึงโอลิมปิกเกมนะครับ